เกษตรอินทรีย์เป็นอีกหนึ่งนโยบายการพัฒนาสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยเป็นระบบที่สอดคล้องกับกระแสความต้องการของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งในและต่างประเทศ ปัจจุบันมีมูลค่าในตลาดโลกสูงถึง 2.8 ล้านล้านบาท ซึ่งประเทศไทยนั้นมีพื้นที่ผลิตเกษตรอินทรีย์อยู่ลำดับที่ 7 ของเอเชีย มีพื้นที่ผลิตอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานแล้ว 521,826.56 ไร่ สร้างมูลค่าจากการส่งออกสินค้าเกษตรอินทรีย์ได้ถึงปีละ 1,817 ล้านบาท และขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งผลักดันการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์เพื่อเพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์ไม่น้อยกว่า 1.3 ล้านไร่ และเพิ่มจำนวนเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ไม่น้อยกว่า 80,000 ราย ภายในปี 2565 จากผลการดำเนินงานจนถึงวันนี้ ปรากฏผลอย่างเป็นรูปธรรม มีเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิต สู่การอยู่ดีกินดีด้วยจากการจำหน่ายผลผลิตเกษตรอินทรีย์เป็นอย่างดี ดังเช่นเกษตรกรที่จังหวัดนครปฐมผู้นี้
อย่างแรกคือมันปลอดภัยอะครับผมเพราะถ้าดูจากเนื้อรายละเอียดของเขาวิธีการทำครับคือมันจะค่อนข้างที่จะไม่มีสารเคมีเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายคือเราก็คงต้องการพืชผักที่มันปลอดภัย 100% จริงๆนะครับผมเป็นทางเลือกที่คนส่วนใหญ่เริ่มให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับเป็นอะไรที่ปลอดภัยกับชีวิตเขาแล้วก็ครอบครัวนะครับ ก่อนหน้าที่จะออกมาทำนะครับก็คือผมเป็นพนักงานบริษัทเอกชนอยู่นะครับที่ทำอยู่ที่ AIS นะครับก็คือพนักงานบริษัททั่วๆไปนะครับก็คือตั้งใจว่าออกมาเนี่ยคงไม่ได้ทำเกษตรแบบเดิมๆนะครับเพราะเรามามีทักษะในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของการสื่อสารถ้าเราออกแบบเนี่ยเราจะเอาความรู้พวกนี้ครับไปประยุกต์ใช้กับงานเกษตรได้อย่างไรบ้างก็ด้วยความที่กระแสอินทรีย์มาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วไหนๆก็ออกมาทำแล้วเนี่ยก็เลือกเป็นอินทรีย์เลยคือเขาก็บอกว่ายากหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะไม่เคยทำนะครับแต่รู้สึกว่าถ้ามันดีกับตัวเรา มันดีกับคนอื่นมันดีกับสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็ทำอะไรที่มันแบบที่มันดีสำหรับตัวทุกๆคนด้วยดีกว่านะครับก็เลยเลือกที่จะเป็นอินทรีย์มาตั้งแต่แรกเลยนะครับผม
หลังตัดสินใจกลับสู่บ้านเกิดและเริ่มต้นอาชีพใหม่กับการเป็นเกษตรกร ไพศาล ขันตีสา ได้สมัครเข้าร่วมเป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดนครปฐมตามนโยบายส่งเสริมเกษตรกรรุ่นใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยในการประกอบอาชีพการเกษตรนั้น เขามีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำเกษตรอินทรีย์เป็นหลัก โดยใช้พื้นที่ 4 ไร่ของครอบครัวทำสวนเกษตรอินทรีย์ ในนามสวนสารรักเกษตรอินทรีย์ ปลูกพืชหลากชนิด โดยที่ขึ้นชื่อและเป็นที่ต้องการของตลาด ประกอบด้วย เมลอนพันตะข่ายเนื้อสีส้ม ข้าวโพดหวานสีแดงทานสด พันราชินีทับทิมสยาม พืชสวนครัวปลูกในโรงเรือน เช่น คะน้า เคล โขมแดง ผักบุ้งจีน เป็นต้น
มันยากทุกกระบวนการแหละแต่ว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับแก้ไปนะครับมันก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับก็อาจจะใช้เทคโนโลยีมาร่วมด้วยในบางส่วนหรือว่าใช้ในเรื่องขององค์ความรู้อื่นๆนะครับมาประยุกต์ใช้เนี่ยมันก็สามารถที่จะไปได้ครับเพราะว่าผมก็มองว่าคนอื่นทำได้เราก็คงต้องทำได้แหละนะครับแต่ว่าในรูปแบบอะไรก็ต้องหาวิธีการจัดการเอาที่ทางกระทรวงเกษตรเขามีการเปิดนะครับที่รับสมัครตัว Young Smart Farmer ผมก็เลยเข้าสมัครแล้วก็ได้มีการอบรมนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรเขาก็จะดีมากครับคือจะช่วยเหลือทุกอย่างในเรื่องของการฝึกอบรมการให้ความรู้การแชร์กันในเรื่องของการตลาดนะครับเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นเขาก็สามารถจะติดต่อแล้วก็เชื่อมโยงให้เราได้นะครับถือว่าก็น่าจะเป็นหน่วยงานหลักที่ทีมเราหรือว่า Young Smart เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สภาพดินเดิมจะต้องบอกก่อนว่ามันสภาพดินเดิมเนี่ยเป็นดินที่ไม่ค่อยมีความสมบูรณ์ในเรื่องของธาตุอาหารนะครับแล้วก็เป็นดินเหนียวแล้วก็เป็นดินเค็มจัดด้วยซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยต่างๆมาถมในพื้นที่เราได้ในพื้นที่4 ไร่ผมก็เลยมองโอเคงั้นแบ่งพื้นที่เป็น3ส่วนละกันนะครับส่วนที่1เนี่ยคือพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับผมก็เลือกพืชที่มันเหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับในที่นี้ก็คือเป็นข้าวโพดหวานนะครับก็คือผมมองละมันสามารถทนสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ราคาก็สามารถทำราคาได้ดีด้วยอันนี้คือพื้นที่ส่วนใหญ่ประมาณสัก 60% นะครับส่วนอีกสักประมาณสัก 30% เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวโรงเรือนผมจะมี2รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบแรกเนี่ยเป็นโรงเรือนกลางมุ้งใช้พืชที่ปลูกบนดินเดิมเลยแต่ว่าเราก็จะปรับสภาพดินเนี่ยในพื้นที่แค่ประมาณ6 คูณ 20 เมตรนะครับก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปจัดการมันได้ง่ายขึ้นส่วนที่2ก็คือเป็นพืชในส่วนของการยกกระบะอันนี้ก็คือเราสามารถจะปรุงดินใหม่เลยนะครับไม่ใช่ดินเดิมที่นี่นะครับก็มีการปรุงดินใหม่ใส่ธาตุอาหารที่จำเป็นนะแล้วก็ปรุงแล้วก็ขึ้นในบนกระบะนะครับก็จะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของสภาพดินเดิมที่มีปัญหาได้เพราะเราเอาดินใหม่เข้ามาก็จะมีส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะปลูกพวกไม้ยืนต้นไม้มีมูลค่านะครับก็จะเป็นตามแนวขอบด้านนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวเป็นสักเป็นยางนานะครับก็จะมีการปลูกอยู่นะครับก็ค่อยๆไล่ๆกันเจริญเติบโตนะครับ
ด้วยแนวคิดและความมุ่งมั่น ผสานกับการสนับสนุนของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงส่งผลให้อดีตวิศวกรที่ก้าวมาเป็นเกษตรกรผู้นี้ เดินสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย จนทำให้วันนี้ สวนสารรักเกษตรอินทรีย์ ได้รับการรับรองมาตรฐาน Organic Thailand จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สินค้าออร์แกนิกมันจะเป็นสินค้าที่มีราคาสูงนั่นคือถ้าเราเอาสินค้าที่มีราคาแพงไปแล้วคุณภาพมันไม่ดีเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยครับคือเราก็เลยพยายามที่จะ มีมาตรฐานเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าโอเคตอนนี้เรามีหน่วยงานมารับรองมาดูแลเราสามารถที่จะทำตามขั้นตอนเพื่อที่จะผ่านมาตรฐานตัวนี้ซึ่งเป็น Organic Thailand นะครับ เราสามารถที่จะไปยื่น เอกสารไว้นะครับแล้วถ้าที่เขาพร้อมเนี่ยเขาก็จะนัดเราแล้วก็เข้ามาตรวจแปลงนะครับเพื่อจะดูว่าเรามีการทำงานยังไงแปลงรอบข้างเป็นไงบ้างนะครับเรามีแนวป้องกันชนยังไงบ้างนะครับมีวิธีการจัดการแปลงในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ในเรื่องของดินเรื่องน้ำเรื่องการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับมันจะมีข้อกำหนดอยู่ทั้งหมดครับว่าเราจัดการยังไงบ้างเราเหมือนว่าเรามั่นใจแล้วเราก็รู้สึกว่ามุ่งมั่นนะครับเราไม่ได้มาแบบต้องการออร์แกนิกแบบแอบแฝงอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วถ้าทำด้วยใจจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าเขาก็จะมีคำแนะนำบ้างแล้วก็เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะครับผม
ที่น่าสนใจอีกประการในการทำเกษตรอินทรีย์ของสวนสารรักเกษตรอินทรีย์ คือการสร้างผลผลิตภายใต้การวางแผน และบริหารจัดการเกษตรด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมสมัยใหม่ ตามนโยบายการขับเคลื่อนนโยบายเทคโนโลยีเกษตร 4.0 อาทิ การใช้ Internet of Things หรือ IoT เข้ามาช่วยควบคุมการให้น้ำพืช ทั้งในโรงเรือนและนอกโรงเรือน และการใช้ Weather Station รายงานสภาพอากาศในพื้นที่แปลงแบบ Real Time
งานบางอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องใช้คนนะครับผมอย่างเช่นงานรดน้ำต้นไม้เนี่ยครับคือถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นต้องรดทุกวันเช้ากลางวันเย็นจริงไองานพวกนี้มันสามารถที่จะให้ระบบมาสามารถที่จะควบคุมการทำงานได้ที่เหลือการควบคุมเนี่ยเราก็ใช้ระบบตัว Internet of Things นะครับเพื่อที่จะใช้ในการสั่งการกันในการควบคุมในการที่จะรดน้ำหรือว่าให้ธาตุอาหาร ทางท่ออะไรพวกนี้นะครับก็เลยกลายว่าเอางานพวกนี้ให้กับระบบมันทำซะเราก็ไปดูอย่างอื่นแทนในการวางแผนในการที่จะดูเรื่องโรคเรื่องแมลงในการตรวจแปลงพวกนี้ครับก็ทำให้งานเราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่ยิ่งบอกว่าคือ IoT ไม่ใช่แค่กดรีโมทสั่งปั๊มได้นี่คือถือว่าเป็น IoT แล้วอันนี้ไม่ใช่ครับคือคอนเซ็ปต์ของ IoT ก็คือเราสามารถที่จะดูค่าต่างๆได้นะครับสามารถที่จะดึงค่าอุณหภูมิความชื้นความเร็วลมนะฮะปริมาณแสงแดดแล้วก็ในเรื่องของทุกๆอย่างที่เราสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะครับดึงขึ้นมาดูได้นะครับส่วนที่2คือสามารถที่จะสั่งปิดเปิดได้นะครับสั่งที่จะปิดเปิดหลอดไฟปิดเปิดปั๊มนะครับปิดเปิดประตูอย่างเงี้ยครับรักษาความปลอดภัยนะครับสามารถจะสั่งการได้นะครับส่วนที่3คือต้องคิดเองได้ด้วยนะความหมายก็คืออย่างเช่นผมยกตัวอย่างครับว่าผมตรวจค่าความชื้นในดินนะครับในแปลงเนี่ย ตรวจเจอละโอเคตอนนี้อ่านค่าได้ความชื้นมันค่อนข้างต่ำแล้วผมสามารถตั้งค่าได้ว่าถ้ามันต่ำกว่าค่าที่ผมกำหนดเนี่ยให้ปั๊มทำงานเลยนะครับพอมันอ่านค่าเจอปุ๊บเนี่ยมันก็สั่งให้ปั๊มทำงานปั๊มก็สั่งฟีดน้ำมาตามท่อครับพอถึงความชื้นที่กำหนดปั๊มก็หยุดทำงานนะครับมันก็จะรักษาความชื้นในดินเนี่ยให้เหมาะกับสมกับพืชชนิดนั้นๆนะครับซึ่งการทำงานแบบนี้เขาเรียกว่า M to M หรือว่า Machine to Machine ก็คืออุปกรณ์คุยกันเองสั่งการกันเองตัดสินใจกันเองนะครับคนมีหน้าที่แค่ดูข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลนะครับว่าน้ำที่เราให้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่ามันมีปัญหาอะไรไหมเราต้องปรับแก้ตรงไหนหรือเปล่านะครับซึ่งพืชแต่ละชนิดก็ใช้น้ำแตกต่างกันถูกไหมครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนว่าเราจะต้องให้น้ำพืชตัวนี้ยังไงบ้างนะครับ
ด้วยการวางแผนการผลิตอย่างเป็นระบบ จึงทำให้สวนเกษตรแห่งนี้ มีผลผลิตหมุนเวียนออกจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังวางแผนพัฒนาด้านการตลาด เพื่อรองรับผลผลิตเกษตรอินทรีย์ที่ปลูก ด้วยการนำรูปแบบตลาดสมัยใหม่เข้ามาปรับใช้ โดยการเปิดช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจ
ก็หลักๆมี2ตัวครับก็คือจะเป็นในเรื่องของเพจบน Facebook นะครับผมแต่ว่าสุดท้ายผมก็จะดึงเข้ากลุ่มตัวเองที่เป็น LINE Official นะครับพอเปิดออเดอร์ไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าโอเคคนออเดอร์มากี่กิโลเรามีวัตถุดิบอยู่เท่าไหร่พอถึงกำหนดตัดปุ๊บเนี่ยผมก็แพ็คตามออเดอร์แล้วก็ไปส่งกลุ่มของผู้บริโภคเนี่ยมีคนสนใจในกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นนะครับทั้งคนรักสุขภาพทั้งคนสูงอายุหรือว่าแม้แต่วัยรุ่นเองสมัยนี้เขาก็ดูแลสุขภาพนะครับนั่นหมายความว่าตลาดมันยังไปได้อีกไกลมากแต่ว่าปัญหาคือคนที่ผลิตนะครับยังมีจำนวนน้อยแล้วก็พื้นที่ผลิตก็ยังมีน้อยอยู่ผลผลิตมันไม่เพียงพอต่อความต้องการอยู่แล้วครับตลอดเวลาอยู่นะตอนนี้นะครับคือมีเท่าไหร่ก็ขายหมดครับถ้าเราทำได้ออกมานะครับผมก็อยากจะเชิญชวนว่าจริงๆแล้ว หันมาลองทำดูครับมันไม่ได้ยากมากนักนะครับผม
เกษตรอินทรีย์จึงนับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการประกอบอาชีพทางการเกษตรที่จะช่วยสร้างความมั่นคง ทั้งในด้านอาชีพและรายได้ ให้เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ดังที่เกิดขึ้นแล้วกับเกษตรกรผู้นี้ไพศาล ขันตีสา เกษตรกรจังหวัดนครปฐม